นี่ครับสำเร็จแล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินแบบบุรีรัมย์นะ เหมือนไม่เหมือนก็ขออภัยด้วยนะครับออกตัวไว้แล้วนะครับไม่ใช่คนบุรีรัมย์นะครับโอเคนะครับ นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาทำน้ำจิ้มสูตรบุรีรัมย์นะครับไม่เหมือนมากแต่ก็พอกินได้นะครับก็เราอยู่ต่างแดนนะครับพอดีว่า เทรนมันมานะครับคือน้องลิซ่าเขามาได้นานแล้วล่ะแต่เราเพิ่งทำนะก็ หาได้หาวัสดุเท่าที่จะมีนะก็ผมใช้น้ำมะขามเปียกนะครับหนึ่งกระป๋องนี้ก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบสี่นะครับกรัมแล้วก็น้ำเปล่า หนึ่งพัน กรัมนะครับ น้ำตาลทรายครึ่งกิโลนะครับหรือจะใช้ ไม่ฟอกก็ได้นะครับหรือแล้วผมใช้น้ำตาลปี๊บนะครับผมจะเปลี่ยนจากน้ำตาลทรายนะครับแบ่งอย่างละครึ่งก็น้ำตาลปี๊บด้วย ห้าร้อยกรัมนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงแห้งนะครับนี่แบบนี้ไปทอดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พริกขี้หนูแห้งจินดาแบบนี้ไปทอดให้เรียบร้อยนะแล้วก็ หอมแดงทอดนะครับแบบนี้นะครับหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยตวงนะครับ ก็สูตรมันไม่ตายตัวนะครับก็จะมีแป้งมันลงช่วยนะครับ สูตรไม่ตายตัวคุณสามารถที่จะ เพิ่มเติมรสชาติได้ตามที่คุณชอบนะครับออกเผ็ดออกเปรี้ยวออกเค็มนะครับก็แล้วแต่เรานะก็จะมีประมาณขนาดนี้นะครับ ก็จะมีเกลือนะตัดเกลือนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ตอนขณะที่เราเราเคี่ยวน้ำจิ้มก็ได้นะครับอ่า โอเคนะครับนะครับง่ายๆเลยนะครับก็เอา หอมแดงนะครับที่เราทอดนะครับใส่ลงไปในเครื่องนะครับ พริกนะครับสองแบบเลยชี้ฟ้าแดงแล้วก็พริกขี้หนูแห้งที่เป็นเม็ด อ่าเม็ดน้อยๆเนี่ยครับลงไปนะแล้วก็เพิ่มรูปภาคเพิ่มรากผักชีนะครับกระเทียมรากผักชีนะครับลงไปนะส่วนนี้ก็จะมีรากผักชีด้วยเนาะก็พอดี มันไม่มีรากผักชีผมก็เลยใช้ก้านผักชีแทนนะครับ ความเผ็ดต่างๆนะครับสามารถเพิ่มเติมได้นะครับก็ แล้วแต่เรานะครับอ่ะได้ประมาณขนาดนี้เนาะนี่อ่าตั้งกระทะแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะใส่น้ำเปล่าลงไป หนึ่งพัน กรัม น้ำตาลทรายนะครับห้าร้อย น้ำตาลปี๊บห้าร้อยนะครับ เกลือนะครับผมใช้อยู่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับเดี๋ยวเราเติมได้นะครับ น้ำมะขามเปียกนะ ห้าร้อยให้สี่ร้อยห้าสิบสี่กรัมนะครับ เอ็ม แอล นั่นเองเนาะ อันนี้เราก็จะเคี่ยวนะครับให้มันเดือดเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับพริกที่เรา ทำไว้นะครับนี่แบบนี้เลย สูตรมันอาจจะไม่เหมือนนะครับก็พอกินได้นะครับไม่ถึงขนาดเหมือนกับบุรีรัมย์เนาะเพราะเราไม่ใช่คนบุรีรัมย์นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะเพิ่มนะ ถ้าบ้านเรามี กระเทียมดองให้ใช้กระเทียมดองนะครับผมไม่มีนะครับผมเลยใช้ออเนียนดองของฝรั่งนะครับแบบสวีทนะครับลงไปครึ่งขวด ใช้แป้งมันละลายน้ำนะครับลงไปช่วยอีกทีนึงเนาะให้มันเหนียวนะครับเหมือนกับสูตรของเขาเลยนะครับ แต่ถ้าตามลำพังที่ผมทำกินผมก็ไม่ได้ใส่นะครับแป้งมันผมใส่ใช้แต่น้ำตาลนะครับใช้ความข้นจากน้ำตาลอย่างเดียวเลยนะครับ ผมชิมดูแล้วนะครับมันยังออกไม่เค็มเท่าไหร่ผมเขาใส่เกลือนะครับอีกช้อนโต๊ะเนาะ เนี่ยเห็นไหมกลิ่นมันก็จะหอมเลยนะครับอ่าถ้าสามารถใช้น้ำพริกเอ่อสามารถใช้พริกต่างๆไปเผาก็ได้ย่างก็ได้นะครับเอามาทำได้นะ อย่างที่บอกนะครับสูตรมันคงจะไม่เหมือนกับบุรีรัมย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะก็คงจะได้พอพอแค่รับประทานได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็ส่วนผสมต่างๆมันก็ไม่เหมือนที่เมืองไทยเนาะอุปกรณ์หรือว่าพวกพริกพวกอะไรเราก็หาค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเราก็ดัดแปลงเอานะครับสำหรับ สำหรับการที่เราจะทำน้ำจิ้มนะครับสูตรนี้นะ อ่านะครับอันนี้แป้งมันผมเตรียมไว้สามช้อนโต๊ะนะครับแต่จะละลายน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะใส่เนาะ อ่านะครับหลังจากนั้นนะครับน้ำตาลมันละลายหมดแล้วนะครับนี่ ก็แป้งมันนะครับสามช้อนโต๊ะนะครับผมละลายน้ำไปแล้วนะครับแบบนี้นะ อย่าเพิ่งใส่หมดนะค่อยๆใส่ไปก่อนนะครับแล้วก็ตีดูความดูความเหนียวมันนะครับว่ามัน บางทีมันอาจจะได้อาจจะใส่ไม่หมดสามช้อนโต๊ะนะครับ อ่าคงจะใส่หมดแล้วนะสามช้อนโต๊ะน่าจะ เดี๋ยวพอมันเย็นนะครับ มันก็จะเซ็ตตัวแล้วก็เหนียวเหนียวขึ้นนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมแป้งมันก็สุกแล้วนะครับ ที่นี่มันก็โชคดีอย่างหนึ่งมากมันเป็นเตาผัดเตาจีนนะครับ ไฟแรงนะครับ ค่อนข้างแรงมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ อาหารมันก็เสร็จละนะ เห็นไหมครับนี่ ได้แล้วนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้มนะครับ สูตรบุรีรัมย์เรานั่นเองนะครับ แบบนี้นะ หลังจากนั้นก็ใส่ภาชนะให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเสิร์ฟกับพวกลูกชิ้นต่างๆเนาะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินแบบบุรีรัมย์นะ เหมือนไม่เหมือนก็ขออภัยด้วยนะครับ ออกตัวไว้แล้วนะครับ ไม่ใช่คนบุรีรัมย์นะครับ โอเคนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ